รวมสุดยอดดีไซน์ของใช้ในบ้านที่ได้รางวัลระดับประเทศ หนึ่ง ที่กั้นหนังสือแรงบันดาลใจจากป่าไม้ต้นกำเนิดสัตว์ป่า ที่สามารถดึงขึ้นมาเป็นที่คั่นหนังสือได้ ช่วยเรียงได้สวยงาม นอกจากนี้ก็ยังมีคอลเลกชันภูเขาน้ำแข็งด้วยนะ อันต่อไป You have got mail ที่คั่นประตูดีไซน์จดหมาย
ที่คว่ำจดหมายใช้เป็นที่เก็บได้
กับฟังก์ชันที่เวลาคั่นจะเหมือนมีจดหมายมาเซอร์ไพรส์ที่หน้าบ้าน ช่วยเพิ่มสีสันให้บ้านดูไม่น่าเบื่อ สาม Eletape Dispenser ที่ตัดสกอตเทปที่ซ่อนฟังก์ชันไว้ที่ขาหลัง และเก็บคลิปหนีบกระดาษได้ two in one ซึ่งจะมี Polar and Brown Bear ให้เลือกด้วยนะ สี่ Saved by the bell กระปุกออมสินดีไซน์ระฆัง ที่เวลาหยอดเหรียญเสียงจะดังขึ้นมา ช่วยกระตุ้นให้เราสนุกกับการออมเงินมากขึ้น ห้า กระปุกใส่อาหารดีไซน์น้องหมาน้องแมว พร้อมชามอาหารไปในตัว กินไม่หมดก็ยังครอบเก็บไปกินต่อได้ ระวางตรงไหนก็เหมือนมีเพื่อน ช่วยเฝ้าเหล่าเจ้านาย หก Lotus Collection ชุดของใช้ แรงบันดาลใจจากดอกบัว ที่เวลาเก็บของจะคล้ายเกสร กับที่เก็บ cotton bud และกระปุกเก็บไม้จิ้มฟัน ซึ่งจะมีชุดตวงเส้นสปาเกตตี้ที่ตวงได้ สาม ขนาดอีกด้วย หรือถ้าใครชอบดอกไม้ ก็ยังมี Blossom Collection ที่จะมีกล่องเก็บของที่เก็บคลิปหนีบกระดาษได้ ชุดแม่เหล็กติดโน้ต และกระปุกกล่องเก็บของจิ๋วที่สามารถดูดสิ่งของขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วยนะ และสุดท้ายที่แขวนปลั๊กไฟติดผนัง ที่เมื่อถอดสายนำไปเสียบเก็บ จะมีต้นไม้งอกขึ้นมา เพื่อสื่อว่าเราช่วยประหยัดพลังงานจากการถอดปลั๊ก อีกทั้งยังมีป้ายบอกชนิดสาย ช่วยแยกประเภทให้หาเจอง่าย หยิบใช้งานได้สะดวก